เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปยุโรป
ไป react ทริปคู่รักไปยุโรป
เฮ้ย มันชัดเจนไปเปล่า
เอาพี่น้องที่ป๋าบอก
ฟรีฟ้องฟรีฟ้อง
พี่น้อง
เราก็เลี่ยงโดยการที่เรายังไม่ดูนะคะ แต่เราดูรูปจากป๋าในทวิต
ใช่ป้าทวิตถึงบ้านแบบตี
พากัน
1อ่ะ
แล้วป๋าก็ปล่อยให้เราแบบฟินกัน แล้วป๋าก็บอกว่าไปนอนแล้ว
ใช่
อันนี้นะคะเราจะมา react
ZeeNuNew in Europe
เทียบมันเป็นแค่แบบ work and travel
เออ
เออว่า
Work and Travel
เออลินเป็นอะไร
เออ <laughs> ไปตาลีนใช่ตลกอะ
โอเค
แค่นี้ก็ตลกละ
เออ เที่ยวไปทำงานไปก็คือจริงๆไปทำงานวันเดียวปะ
2 วัน
เขาไปกี่วีค
เหมือนเขาไปแบบเขาไป
ไม่เขาไป 5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งวะ
ไม่รู้วีคหนึ่งวะ
เออ
เออจำไม่ได้
โอเคไปดูเลยนะคะ reaction ค่ะ
ไป
Hello everyone, my name is Pruk Panit
นี
เอ่อ
and
มา
เอา
my name is Space ว่างเปล่า
สเปซว่างเปล่า
อยู่นี่ เรามาจาก
ซูเปอร์ซันครับ
ไม่คิดว่าเดี๋ยวจะพูดคำนี้อ่ะแต่พูดแล้วก็ฝากด้วยครับซูเปอร์ซันครับผม ครับผม
ดีมากครับ
นี่หนูนิว อันนี้หนูซีครับผม ตอนนี้เราจะ
ไม่อ๋อมันคือกล้อง
go
เออ
นี่เลย
inter เราจะ go inter ที่ไกลกว่าที่ยังไม่เคยไปเป็นครั้งแรกใน
ที่ไหน
ชีวิต
ชีวิตเลยครับ
ที่สุวรรณภูมิ
ใช่เราไปถึงก็ค่อย
เอาเหรอ
ใช่
มีใหม่เหรอเอาเหรอ
บอกดีกว่า วันนี้เราแบบ
ใช่
ไม่รู้
เรียกน้ำย่อยนะครับผม
ครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการไปเหมือน work and travel เลยคล้ายๆ แต่ว่าไป work แค่นิดเดียวครับส่วนใหญ่จะไป travel ซะมากกว่า
ใช่ เราก็จะไป work แล้วก็จะไปเที่ยวกันเป็นครั้งแรกด้วย
แต่ว่าตอนนี้ได้เวลา
นี่ไงสิ่งที่พี่ซี
ต้องไปขึ้นเครื่องแล้วครับ เราไปขึ้นเครื่องดีกว่า
โอเค let's go.
อุ้ยทำไมพอยิ้มมาตาบวมบวมแต่พอไม่ยิ้มมันก็ปกตินี่นะ
โอเค let's go.
เป็นแบบ dolly eye dolly eye แบบตาบวมไม่บวมอันนี้แค่ยิ้มเฉยๆอ่ะเงี้ยไปเลย
โอเค let's go. ไม่ต้องไปแล้ว
ไป
มึงมันคือแฟนเลย อันเนี้ย ขอโทษนะทุกคนมัน
ไม่ต้องไปแล้ว
เออ มันใช่อ่ะ มันใช่จริงๆเออ
Let's go สามรอบอ่ะ นี่นี่
กูไม่ได้สนใจเลยว่าแบบ
ขึ้นเครื่องดีกว่า
โอเค let's go.
อุ้ยทำไมพอยิ้มมาตาบวมบวมแต่พอไม่ยิ้มมันก็ปกตินะ
โอเค let's go.
เป็นแบบ dolly eye dolly eye แบบตาบวมไม่บวมอันนี้แค่ยิ้มเฉยๆอ่ะเงี้ยไปเลย
โอเค let's go. ไม่ต้องไปแล้ว
งอนอะเออเธอพูดเลยเธอพูดไปเลย เธอพูดไปเลย ถึงแล้ว นี่มันเป็นความใฝ่ฝันที่พี่ซีอยากไปเนาะ
I'm here.
นี่เนาะ
New in Rome
แฟน
อย่าเหมือนให้มาก
โอเคส่วน
จะ
ไม่ได้
ตอนนี้
บูหู
เหมือน
นะครับผม
แล้วนะ
เป็นอยู่
แล้วครับ
เราก็ถึงแล้วเราลงมาเรา transfer ต่ออาบูดาบีนะครับ เพื่อมาถึง
กรุงโรมละกัน
ม้า
ใช่กรุงโรมนะครับผมไม่ใช่กรุงเทพนะครับผม
มาอยู่ข้างหลัง
ใช่
นี่คือ first time check in หลังจากที่เรานั่งรถมาเกือบชั่วโมงแล้วหนู
จำไม่ใช่ได้เขาบอกว่าฝนจะตกไม่ใช่หรอเลยให้เราไว้ที่นี่ก่อน
เขาบอกว่าอากาศดี ไม่เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยตอนณเวลาเนี้ยอากาศดี แต่เดี๋ยว2 วันนี้ฝนจะตกครับผมก็เลยอยากให้แวะก่อนเข้าที่พักแต่ลืมชื่อเลยหนูชื่ออะไรนะ
ชื่อ Saint Angel
คัสอะไรนะคัสเซอร์
อ๋อ Saint Angel Castle
ครับ ใช่ครับผมตอนนี้
เห็นปะเราต้องสำเนียงเหมือนหนูนิว
นะครับผมเพราะตอนนี้ตอนเช้าอยู่ยังไม่เปิดประมาณเกือบ9 โมงตอนนี้ก็จะมีแม่น้ำ
อืม
สวยมาก
นะสวย
ใช่
ยุโรปมาก
แม่น้ำเหรอ
ก็อยู่ยุโรปนี่
สวยมากที่นี่
อะไร
หิวแล้วอ่ะอยากกินข้าวที่นี่แล้ว
ไม่น่ารักจังเลย
บ่นงงงนั่งยองเอา
เฮ้ย
อืม
เราสองคนยิบตรงนั้นอะข้างหลัง
อืม
เยอะดิ
เก็บอาการอยู่
เยอะ
ไม่หันมาเก็บอาการหันไปยิ้ม
อันนี้มันคืออะไรนะมันคือไอสนามกีฬาปะ
น่าจะ
นี่
ชี้ชี้ข้างนอก
อ่ะชี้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 
เป็นน้องฝ้าย
อ๋ออ๋อ
อืม แฟนมาก เฮ้ยหยุดทำตัวแบบเหมือนได้ปะ
มันเป็นหมันใช่เนอะมันเป็นหมันใช่อ่ะมันเป็นหมันใช่อ่ะขอดูอีกรอบได้ปะ
เออ อืม
นี่
โอ้โห
เป็นน้องฝ้าย
มากันสองคนหรือเปล่า
เออเหมือนทริปเที่ยวสองคน
น่ารักอ่ะ
มันน่ารักอะเด็กมันน่ารักอะเนาะคือ
มันเอ็นดูเนาะ
นี่เราเข้ามาใน
โหแปลมาเลย
เดียว
เพนทาออน
พี่เดียวหน้ามาลง
น่าจะเรียกถูกนะครับผมเป็นสถานที่สำคัญของโรมนะครับผมสวยมาก
อยากหวีให้
เรียกว่า
นี่ประติมากรรมรูปแบบใหม่
ให้มีให้หนูด้วย
ที่เคลื่อนไหวได้
ประติมากรรมหัว
หวีให้ดู
เขาบอกว่าเข้ามาแล้วบอกว่าให้ถอด
ปัด
หมวกด้วย ครับ
no cap no cap
no cap no cap นี่ก็ไม่คิดในใจไม่ได้ยกมือถือเข้ามา cap อะไรท่าหน่อยอ๋อ
อ๋อเขาไม่ให้เอาเขาให้ถอดหมวก
cap cap หมวกนะครับผมก็ต้องถอดหมวก
พี่ซี
ผมก็เลยเป็นทรงนี้กัน
เอามือปัดหู
เดี๋ยวจะเก็บ
ใช่
คือพี่ซีอะเห็นแค่นี้นะเห็นแค่พื้น
insert ภาพสวยไป ให้ทุกคนได้ชม
อืม
ข้างหน้าไม่เห็น
นะ ภาพอะไรนะสวยๆ
เขาบอกว่าเข้ามาแล้วบอกว่าให้ถอดหมวกด้วยครับ
มัวแต่ปัดผมให้พี่ซีอยู่นั่น
no cap no cap นี่ก็ไม่คิดในใจไม่ได้ยกมือถือเข้ามา cap อะไรท่าหน่อยอ๋อ cap cap หมวกนะครับผมก็ต้องถอดหมวกผมก็เลยเป็นทรงนี้กันเดี๋ยวจะเก็บ insert ภาพสวยไปให้ทุกคนได้ชม
อืม นะ
อุ๊ย
ภาพอะไรนะสวยๆ
อะไรนะ
วิวสวย
หวีเมื่อกี้ได้ยินไหมเขาบอกว่า
เดี๋ยวจะเก็บ insert ภาพสวยไปให้ทุกคนได้ชม
อืม
โอ้ย
ภาพอะไรนะสวยๆ
จบ ไม่ใช่วิวแต่เป็นหนูที่สวยนะ
ถึงแล้วนะครับเวนิส
เกินไป
Yes เขาบอกว่าที่นี่มีแต่ water taxi
เออพี่ซี
water taxi บ้านเขาคือแบบว่าเป็นเรือ
เป็นเรือเลยนี่
ใช่เป็นเรือแท็กซี่ที่นี่จะไม่มีแท็กซี่จะมี
ดูผมหนูดิ
เออ
ถนนแค่ซอกแซกนะครับเราก็นั่งเรือไปแต่ละสถานที่
ใช่ครับผมนี่
มันไม่มีรถเหรอวะ
เรากำลังจะขึ้นเรือลำนี้
มีแต่เรืออย่างเดียวใช่ไหม
บอกเลย อย่างเฮียไม่ต้องใช้ water taxi แท็กซี่ไม่ต้องใช้ ลงไปเลยนี่ ว่ายน้ำสบาย
ลงไปสิ
ไม่เอา
แต่เราไม่กลับไง
ลงไปสิ
ใครอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ไหนนะหนู
อยู่ที่นครรัฐวาติกัน
ใช่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นอีกประเทศหนึ่ง
น่ารักอะหล่ออะ
แผนให้ดู
เหมาะสมอ่ะ
อันนี้คือคนที่มาต่อคิวนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูวิวกัน
ไม่เอาก่อน
เฝ้ารอบนึงอันนี้คือ
มันทิ่มตาไหมผมอ่ะ
หลังจาก ขึ้นบันไดเลื่อนสูงมากๆนะครับผมเข้ามา
นิดหน่อย
ก็มาเจอพื้นที่แห่งนี้
สวยนะมันแบบมันดีอ่ะ
สวยสวยมาก
อันนี้มันเหมือนฉากในนี่เลยอะ
มันดูอารมณ์เหมือนแบบว่าราชวงศ์
ข้ามฟ้าเหรอ
เอเวนเจอร์อะไม่ใช่เอเวนเจอร์ไหมวะในหนังอะที่เราดูแบบ
อ๋อ อุ้ย อื้อหือ
เสริมสบายครับผมอากาศดีมาก
คนจะหลับแล้ว
อาเซียจัง
ตอนนี้เราก็
ตอนนี้เราอยู่ที่เรือดำ จริงๆอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเรือดำ
นั่งสองคนหนอมันนั่งได้สองคนหนอ
ขอบคุณแม่หนูเรือดำเป็นสีดำครับถูกต้องครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเรือกอนโดล่านะครับ
ผมจำได้ไหมตอนที่เราเคยไป
น้องเซ็ตผมหรอ
ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะที่นั่งปั่นเป็ดกันเราก็พูดถึงการ
อือหือ
นั่งเรือแบบว่า
อันนั้นที่ไหนไม่น่าจะญี่ปุ่นหรือเกาหลี
เวเนเซีย แล้ววันนี้เราก็ได้มานั่งที่ครับผมความ
แล้วเมื่อกี้เหมือนบอกว่าคนที่พายเรือเนี่ยต้องใส่เสื้อลายเห็นไหมครับพี่
ใช่
ใส่เสื้อลายครับ
อืม
และ
เอาหนูเป็นคนขับปะเนี่ย เออว่ะเฮ้ย
หรือก็ไปพายด้วยนะถอดตัวนอกก็คือพายได้นะเข้าคอนเซปต์เลยเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยงง
แล้วดูเสื้อพี่ซี เออว่ะ น้องลองไปยืนตรงข้างหลังลูก
ไม่ได้นัดมาบอก
ผ่านในซอกแซกนี้นะครับผมเราก็จะ
ลองเปลี่ยน
ถอดแจ็คเก็ตออกก็
เจอ ทะเลอัน
เออ
เหมือนเลย
กว้างขวางเราก็จะดำน้ำดิ่งลงไปครับผม
อืม สวยเนาะ คือมันดูแบบเป็นน้ำเยอะมากเลยอ่ะ โอ
มันเป็นประเทศที่ต้องนั่งเรือจริงๆนะ
้ย อะไรอ่ะ
แฟนไงเขาถ่ายแฟนเขา
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คของเวนิสนะครับก็คือสะพานที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเมืองผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนสถาน
ตื่นเต้น มาคนเดียว
นูนิวเปิดช่องได้นะ
ที่เขาจะใช้แบบเวลาดู sunset ด้วยและตรงนี้เห็นแม่น้ำชัดมากเห็นทั้งเมืองเลยให้ดูวิว
มาเซลฟี่กัน ตอนนี้วันนี้เรามา fitting นะครับผมเพื่อที่เราจะเดินพรมแดงในวันงาน
ดูพระอาทิตย์ตกกับเธอ
Film Fest
เฮ้ยทำไมเอาผมลงแล้วมันหล่อ
ที่เวนิสนะครับผม
งานพรุ่งนี้ครับ
ไปดูกันว่าสภาพเป็นยังไง
วันนี้ตอนเช้า
ตัดผม
เราไป fitting กันเถอะร้านอยู่ตรงนี้เอง <laughs>
เขาตามเลย
ฮ้ยหล่อ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองเสื้อผ้านะครับ เป็นแบรนด์ของทางอิตาลีที่ทาง
เฮ้ยหล่อ
Film Fest ของทางอิตาลีได้
หยุดหล่อดิ
อยากให้เราใส่เพื่อไปออกงาน Film Fest ในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเสื้อผ้าของหนูกับเฮียจะเป็นไง ตอนนี้หนูก็ fitting อยู่นะครับผม
อันนี้เป็นชุดแรกนะครับเป็นชุดสำหรับตอนกลางคืน
พี่นิวครับ
แต่ว่าวันนี้กางเกงหลวม
เอวแค่นี้ครับพี่นิวครับ
ชุดเช้า
กินก็เยอะนะมันหลวมละ
เหมือนเนาะ ชุดงานเช้า
เหมือน มัน ไม่นี่เป็นงานแบบ
กาล่า
งานสื่องานสัมภาษณ์สื่อเนี้ย
งานเดินพรมแดง
ดูดู
เขา fitting ละเอียดมาก
เมื่อกี้ดีมากเมื่อกี้ดีมากคนที่ยืนรอข้างหลังเดี๋ยวดูนะแบบเธอเลือกเลยเดี๋ยวเรายืนรอเดี๋ยวดู เนี่ยแบบ
เขา fitting ละเอียดมาก
เลือกเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันเท่ว่ะมันแค่จับโทรศัพท์เองอะ
ผมหนูเกื้อเลย
นี่ไง
ถึงตาผม fitting ครับทุกคน
เฮ้ยมันเหมือนอะ
ตอนนี้ก็กำลังวัดไซส์ให้เข้ารูปเพื่อให้ออกมาดู smart
เข้าใจคำว่าแบบแล้วมันเป็นชุดขาวปะ
ทางแบรนด์เขาก็แนะนำนะครับผมแบบลุคแบบจัดเต็มแล้วก็ใส่รองเท้า
ชุดงาน ชุดงานเช้าธีมสีเทา
ดูตามเขาไปก่อน มีโอกาสข้างหน้าอาจจะแบบ แต่งตามสไตล์ตัวเองที่อยากจะเดิน แต่วันนี้เราก็ match look กับทางแบรนด์นะครับมาดูกันว่า
หยุดดิ
จะเท่ขนาดไหน
หยุดทำทุกอย่างให้มันเชื่อมโยงได้ปะ
โอ้มัน
มันหล่ออ่ะ
เออมันหล่ออ่ะ
เฮ้ย
เขาบอกว่า C แปลว่าโอเคครับผมเขามีแบบ C C ใครเรียกอะไร C C โอเคนะครับผมรู้สึกว่าได้แบบลอง
อืม
ให้แบบเข้ารูปแล้วก็ชอบ
อยู่ไม่สุขเลยโว้ย
ทีเชิ้ตมากเท่แต่สิ่งที่รู้สึกว่าชอบใน element ของการแต่งตัวคือรองเท้ามีความแบบเงามากขัดเงา
โอ้
<laughs> เหงาจริง
โอ้ sorry
ขัดทั้งคืนอะ
อีกหนึ่งลุคนะครับเป็นลุคที่ relax เป็นลุคตอนกลางวัน
ไงแบบ after party
แล้วปาร์ตี้
รู้สึกว่าแบบน่ารักนะชุดนี้น่ารักมีความ
after party
หล่อด้วย
นี่แหละไง
โอ้ยพี่นิว
เออ
ไม่หล่ออ่ะ
Everyone do love ขึ้นนะครับผม
เราพูดคำว่าหล่อไปกี่รอบแล้ววะ
ร้านกับ ตัดชุดที่ร้านนี้
เรียบร้อยนะครับ
สองชุดวันละสองชุด
ใช่ครับสนิทกับไนท์นะครับผม
สองชุดไหมสองชุด
งานเช้า after
แบรนด์นี้
เราก็ไม่วนเราก็
party
ที่ดัง
วนอยู่แต่
เออ
มากๆในอิตาลีเลยนะครับ
ในนี้แหละ
ชื่อแบรนด์อ่านยาก
บรูเนโล
ซีซี ชื่อ
Brunello Cucinelli.
Brunello Cucinelli
นี่
ใช่ครับก็
เป็นไงมันเป๊ะ
เป๊ะ
ขอบคุณทางแบรนด์มากนะครับผมที่ได้จัดเซต
ผมไม่ก็ดิกเลยอะลูก
ให้เรา เดี๋ยวไปดูลุคในพรุ่งนี้
จี
เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าแต่งผมแต่งหน้านะครับผมเป็นยังไงจะจัดเต็มขนาดไหนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ขอโทษ
รอดูพรุ่งนี้
ขอโทษมันเป็นอย่างนี้
ไม่เขาไม่ได้
หน้า
อะไรอ่ะ
อยู่ดีมาง่ามมาเลย
นี่ไงเขาไปเที่ยวแล้วป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่วันเดินโอ้
ไง
โห
โอ้โห
ไล่เสร็จแล้วครับผมก็ตั้งใจนะครับ
อยากเป็นช่างอะ
ซ่อมเหรอ
อยากออกมาในลุคที่ตัวเองชอบแล้วก็ตัวเองมั่นใจ
ไม่เป็นวิ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมถูกใจทุกคนไหมขอแค่ผมถูกใจทุกคนก็พอแล้ว
ใครจะเอาส้มอะแต่ก็ได้นะถ้าสมมติเราไม่มีเราก็ใช้ส้ม
ดีใจด้วยนะครับ
อืม
หน้าฉ่ำไหมครับวันนี้
ช่
ฉ่ำ
หมายถึงว่าหน้าหม่ำหรือเปล่าครับ
หล่อ
ำอะไรวะ
นี่ก็จะเป็นการเดินพรมแดงที่ต่างประเทศครั้งแรกเลยนะครับแล้วเดินที่เวนิสด้วยตื่นเต้นมากเมื่อคืนแล้วก็เมื่อกี้ด้วยครับก็ดูแอบทำการบ้านว่าเขาเดินเป็นยังไง
เวนิส
แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
อุ้ย น่ารัก
แต่แบบคนที่ชอบซีรีส์อิตาลีก็เยอะนะ
ดีเนาะดีมากเลยอ่ะแบบ
ไม่แล้วคือพรมแดง
ดีใจกับเขาอ่ะ
พรมแดง
แทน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 
เดินเสร็จแล้วครับเมื่อกี้เดิน
ใช่
แต่เหมือนการแต่งหน้าจะไม่ค่อยเหมือนที่ไทยปะนั่นถ้าที่
พรมแดงเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ข้างบน อยู่ในงาน
อืมแบบช่างช่างช่าง
ไทยแบบจะช่ำเออจะช
แบบดา
คนไม่เหมือน
่ำๆ
รา
กัน
อะไร
มากมายรู้สึกตื่นเต้นมาก
นี่ก็เป็นแบบไม่ค่อยได้เห็นเลย
รู้สึกแบบว่าโห มายืนตรงนี้ได้ไง
จะเป็นแบบเห็นปะของหนูจะเป็นแบบตา
มาเดินพรมแดงได้ไงแบบ
เก็บเออ
ดำๆเออ
ประทับใจมากๆสำหรับการมา
หล่อนะ
เวนิสครั้งนี้แล้วหนูเนาะเรารู้สึกว่า
จริงครับ
ดีใจอ่ะดีใจ
ผมก็จะแบบเปียกๆอ่ะ
อยากให้ภาพยนตร์ไทยมาแบบว่าเวนิสหลายๆเรื่องเลย
คิ้วพี่ซีคือคมมาก
ตรง
นี่
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ วีน่ารักอ่ะนูนิวกับแว่นก็คือแบบ
สวยมากนี่ทุกคนโอ้โห
อือหือ
อืม
ปราสาทเหมือนปราสาทดิสนีย์นะครับสวยมากคือ
อะไรภาษานะ
detail เยอะมาก
พี่ซี
แว่น
จริงๆสามารถเข้าไปแล้วก็ชมข้างในได้แล้วข้างบนก็จะเป็น
อ่ะ
rooftop จริงปราสาทนี้มีสองสีใช่ไหมฮะสีอ่อนกับสีเข้ม
เหมาะสม น่ารักอ่ะ
มีสีเดียวก็ให้หน่อยสิ
สีพึกอะไป
มันมีหลายสีมีสีเขียวด้วย
เออไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นนะ
นี่ไงครึ่งหนึ่งอ่ะ
นั่น
อุ้ยหนูหน้าสดนะ
เหลืองเข้มกับเหลืองอ่อน
ไหนนี่
สีเขียวประตูสีเขียวอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
เอ้ย คอนเทนต์แฟนเปล่า
นี่หน้าใสมากเลย
อ่าเปิดมาก็มีแฟนอยู่ข้าง
และตอนนี้เราก็
พี่น้อง
ๆอ๋อโอเค
กำลังจะ
หยุด
กำลังจะ
อย่าฝืน
ถ่าย
ผ่าน
อืมแกล้งแกล้ง
ไกลไป
กำลังถ่าย
เธอเขาแกล้งกันเธอไม่รู้
นี่เห็นปะอยู่คนเดียวพอเปิดมาก็แบบเห็นปะ
คนโสดทำไง
ก็โสดทำไม่ได้
และตอนนี้เราก็
น่ารัก
แล้วก็
กำลังจะ
กำลังจะ
กำลังถ่าย
ผ่าน ไกลไป
กำลังถ่าย photo shoot อีกหนึ่งลุคหนึ่งนะครับที่ในเมือง
อยากพูดนักใช่ไหม
แค่เนี้ยก็พอละ
ปารีสเลย ครับตอนนี้ก็
แต่ง
เห็นไหมวิวสะพานใหญ่มาก
ใส่ไว้ ใส่เสื้อแบบเนี้ยพี่ซีมันไม่ได้
นี่อีกลุคหนึ่งของเรานะครับจริงๆมีเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัวนะถึงทุกคนน่าจะได้
อ่ะ
ได้
เห็นโอเคข้ามถนนก่อน ฉันก็ชักสงสัยแล้วก็ไม่รู้สัก
นุแล้วทำไมนุน่ารักกันจัง
ฉันก็แค่
อยากเห็นรูปเต็มๆอ่ะแบบ
อืม
นี่น่ารัก
คิวคิว
Cute
อยู่งาน fan meeting นะครับหนูไปไหนอ๋อหนูไปติด
หนูกำลังจะติด in-ear ครับเป็น fan meeting
หนูไปติด
in ear
อ๋อเหรอ
อืม
เอาแล้วนี่ได้เลยอ่ะเฮียพูดต่อเลย
อ่ะเฮียพูดต่อเลย
เดี๋ยวพูดจะได้มา
ครับเดี๋ยวหนูไปติด in-ear นะครับผมแต่เฮีย in my heart เป็นครั้งแรกของเราสองคน้ที่
โอ ยแพรวพราว
มา fan meeting ที่ยุโรปนะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ
อืมเร็วๆซีทูอะไรอ่ะ
มัน in my home my heart อะไรวะ
ไม่รู้มีเปิดเพลง
ชิคาโก
ภาษา
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะภาษาอะไรสักอย่าง
ลองเฮียลองชิคาโกชิคาโก
ตังนะโอ๊ย แล้ว
แล้วเจอกัน
พี่ซีเป็นไร
ที่ไหนวะ
Fighting ชิคาโก
Bonjour Je m'appelle Nunew
บองชิวเชื่อมาแปลว
Je m'appelle Sifu.
เดี๋ยวเช็คอินอีก
อะไร
ถึงเวลาต้อง back home แล้วครับ back to Thailand แล้ว
มันอายุมันลดลงอ่ะ
Yes กลับบ้านเกิดเรานะครับผมมางานที่นี่บอกชอบ
เออ
swim ไม่ว่ายน้ำกลับไปอ่ะ
เยอะไม่ได้เจอหนูนะหนูว่ายน้ำกลับอ่ะหนูโดนฉลามงาบไปก่อน
เออ
สำหรับ
กี่วันนะเอาจริงเรามากี่วัน8 หรือ 10
เรา8 9 10ภายใน3นี่แหละครับ
8 9 10 10 กันยาเป็นวันเกิดผมครับไม่เกี่ยว
มากี่วันมาแปดเก้าสิบ
ใช่มา8 9 10นะครับผมรู้สึกว่า
8 9 10วัน
ก็เวลาผ่านไปไวเหมือนกัน
ใช่ไวมากนะไปอิตาลีไปมา3เมืองเลยไปโรมไปเวนิสแล้วก็ไปมิลานแล้วก็มาฝรั่งเศสครับ
ใช่
ก็เป็นทริปที่เหมือนมาเที่ยวมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าทำงาน
ใช่เป็นรู้สึกว่าตั้งแต่ดูดูมันดีมาเนี่ยทริปนี้คือทริปเที่ยวเต็มๆ แบบจริง
ทำ ชอบนะชอบที่นี่มากเลย
เออทำงานแค่สองครั้งเองนะแบบ
ๆการที่มา fan meeting ทุกคน
ไปงาน
enjoy มาก react ใหญ่มากนะครับผม
ชอบที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่เขาทำอย่างนี้
เขาทำอะไรอ่ะ
กระทืบเท้า
อย่างนี้ครับ
เขาแบบให้กำลังใจ
ซูเปอร์ซันหนังตัว
ค่อยเชียร์หรือว่าอย่างเงี้ยเขาจะส่งมาผ่านเชียร์เป็นวิธีใหม่เป็นแบบ
ใช่
action แบบใหม่ที่เราไม่รู้
ที่เขาใส่เสื้อคู่มาที่สนามบินตอน
เราทำที่ไทยมาก
นี่ไงก็อันนี้ไง
กลับอ่ะ
โมโหว่า
เขา
เนี่ยตอน
โมโหอะไร
จะงงไหมเขาจะ
เขากลับ
โมโหอะไรกระดึบเท้าแล้วตอนที่เขาทำกันทั้งฮอครับผมโอ้โห
งงไหม สะเทือนเลยแต่ว่ามัน
คิดว่าแผ่นดินไหวตอนแรกตกใจเกิดอะไรขึ้นแต่มันไว
impact มากเลย
เราก็เลยทำสุข Impact อะไรเราอยู่ปารีสฝรั่งเศสมา Impact Thailand อะไร
ไม่มองคอนเมื่อกี้มองคอน
ทั้งฮอครับผม
แบบไม่เล่น
เออ
เลยแต่
คิดว่าแผ่นดินไหวตอนแรกตกใจเกิดอะไรขึ้นแต่มันไว
หลายรอบแล้วนะทริปเนี้ยหลายรอบแล้วนะโอนุบอก
impact มากเลย
เราก็เลยทำสุข Impact อะไรเราอยู่ปารีสฝรั่งเศส
อืม
มา Impact Thailand อะไร
เงียบ
เออ
ไม่เล่นเงียบ
อ๋อ Impact
เอออืม
นะครับมัน Impact
หลังจากนี้มีโอกาสจะได้มาที่ยุโรปอีกก็อยากจะมาอีกเยอะๆเลย
ใช่ครับเราอิมแพค หน่อยพี่
รู้สึกสนุก
ใครกลัว
แก้
ที่นี่มากๆครับผมแล้วก็ได้
ใครกลัวแฟนเราเห็นนะ
เออ
เจอแฟนคลับยุโรปแล้วก็
น่ารักมากๆเลย
ที่จริง จริงๆแฟนคลับที่ยุโรปนะไม่ใช่มีแค่ปารีสหรืออิตาลีอย่างเดียวแต่ว่ามีหลายประเทศมากๆก็ขอบคุณมากๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชิปหนูไม่เอาไม่ถือว่าไทยอิน ไม่เอาอ่ะถือทำไม
หนูแค่จะช่วยถือเฉยๆหนูก็เลยจะสังเกตนี่
อ๋อเชื่อถือ อ๋อลืมเลย
ถ่ายอิน
เฮียบังคับให้หนูใส่
เออ
ตัวเองใส่ทั้งตัว
ครับ
อย่างนี้ก็ดีละ
ขนาดนี้
รอเลย
ตัวเองใส่ยันหมวกอะ
หนูใส่เองจะบอกว่าแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจะนั่ง
อืม
first class กลับครับ
ใช่ รสชาติของเอมิเรต
ใช่ สายการบินเอมิเรตส์นะครับ
สนามบินเขาดูโล่งๆ clean clean ดีเนาะ ให้แยมเป็นกระปุกเลยอะที่ไทยให้ขนม
เออ
ขึ้นมาแล้วนะครับ first class สวยมากเลย มีอะไรให้เล่นเยอะเลยครับ
ที่หนูเอาผมเล่นไปแล้ว
เมื่อกี้ที่นั่งมันนั่งได้คนเดียวแหละ
ใช่ เบาะมันมีเบาะ
แล้วมันสูงขนาดนี้
มันมีเบาะเดียวเบาะมันมีเบาะเดียวมันนั่งได้คนเดียว first class มันคือหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเบาะ
จะนั่งไหนนั่งตรงเบาะมันก็
มัน มันนี่เขาอาจจะอย่างนี้ก็ได้สมมติมึงเป็นพี่ตีเขาอาจจะ
อ่า
นี้นี่หนูอาจจะอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่อย่างนี้แต่ไอ้ย่อข้างๆเขาอาจจะย่อข้างๆก็ได้อ่ะ
ไม่ได้ นั่งตักเท่านั้น
เขา จิบได้อ่ะเห็นไหมอ่ะเธอดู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 สิ
ขึ้นมาแล้วนะครับ first class สวยมาก
เขานั่งตรงที่วาง แขน
ไม่ได้ที่วางแขนมันพอดี
เลย มีอะไรให้เล่นเยอะเลยครับ
ที่หนูเอาผมเล่นไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ดูไบก่อนเพื่อ
หยุดทำไม หยุดเหมือน
คอนเสิร์ตนะครับผมเปลี่ยนเครื่อง
หรือเป็นอยู่
แล้วก็เจอกัน
จะกลับบ้านแล้วว่า คลิปนี้
นั่งใจตกเลยนะ
พูดเลยละกันครับว่า ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายน้อยกันไปนิดนึงก็อยาก
เฮ้ยทำไมมันเหมือน
ว่าเราเสพดื่มด่ำความสุขกับสถานที่บรรยากาศ
ดื่มด่ำบรรยากาศอยู่ครับเพลินไปหน่อยเลยลืมถ่ายไปเยอะเลยครับก็ถ่ายเท่าที่นึกออกนั่น
ไม่หนักไม่หนักเลยไม่หนัก เบา
พูดเล่น
แหละครับ
มาก
พูดเล่นนะครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยนะ
นั่งยันประเทศไทยก็ได้
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยนะสวัสดีครับพวกเรา
จองที่นั่งเดียวกันก็ยังได้
พวกเรานี่คืออวยพรตัวเองเดินทางสวัสดิภาพนะครับผม
ก็เพียงทางสุขภาพครับแปะ
คู่รักไง
ย่ามันเหมือน ตั้งแต่ต้นคลิป ยันจบ
รู้สึกว่ายินดีมากๆเลยกับการที่เขาได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันคร้งแรกด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ซีอยากที่จะไป
ไปยุโรปด้วยกัน เออ
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอนะ รอมาลดีฟนะ
มาดีฟอยากให้เขาได้แบบ ได้โอกาสในการที่จะไปอะไรแบบนี้อีกใช่
ทำงานเออแต่เขาแต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปอะไรนะ
เออแต่ว่า20นี้เหมือนเขาจะแบบบินไป LA ใช่
เออ
เพราะว่าเขามีงาน21
เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนาะที่แบบ
ใช่แล้วนุ่นนี่บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานที่ต่างประเทศอีกเรื่อยๆ ดีๆนะ แบบคนต่างประเทศได้เห็นนะ
นี้เลยอะ ขึ้นลงไทยอยู่ขึ้นลงไทย
ก็พี่ซีบอกว่าอีกนิดนึงจะเป็นนก อีกนิดนึงจะเป็นนกแล้ว นั่นแหละ
โอเคไปแล้วนะคะ มาหวีดด้วยกันวันนี้แบบ
มา นานๆที่จะเห็นแบบพี่
ใช่ไหม
ซีกับหนูนิวทำอะไรแบบเนี้ยแบบถ่ายคลิปแบบ
เออ
vlog อ่ะเออ
เออ โอเคไปแล้วนะคะ
นั่นแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ไงทำแบบเขาไง
แต่เปิดมาไม่มีพี่ซีนะ
เป็นเราเนี่ย
<laughs> เปิดมาเป็นเรา